สวัสดีครับ ผมต้น Prodrive ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Porsche Macan ครับ เป็นโฉม Facelift นะครับ ปีล่าสุดครับ วันนี้มีตกแต่งชุดแต่งรอบคันคาร์บอนของแบรนด์ CMST นะครับ พร้อมปลายท่อ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันดูนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจชุดแต่งหรือของแต่งของทาง Prodrive นะครับ ก็สามารถติดตามช่องทางต่างๆของทาง Prodrive ได้นะครับ ตั้งแต่ Instagram Facebook Inbox หรือว่า LINE แอดแล้วก็เบอร์ฮอตไลน์ต่างๆนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ